โหทุกคนผมอยากเติมเกม My Hero Academia จังเลยแต่ไม่รู้จะเติมยังไง เราไม่ต้องเติมเองอีกต่อไปครับทุกคน เพราะเรามีเพจเติมเกมยาดาเกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกนะครับทุกคนก็ปลอดภัยรวดเร็วทันใจเหมือนเติมเองเลยนะครับ แถมนะครับถ้าคุณไปเติมกับยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับถูกลงอีกต่างหากนะครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับทางเพจยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับรับเติมเกมมือถือทุกประเภทนะครับแล้วก็มี My Hero Academia Ultra Impact ด้วยนะครับที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ราคาถูกกว่าเดิมด้วยสำหรับใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับเพื่อนๆ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBile ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBile กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ครับไม่มีผิดจริงๆครับทุกคนก็สำหรับเอ่อส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะผมบอกให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับตู้ limited gacha นะครับจะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับตอนบ่ายโมงนะครับทุกคนอ่าบ่ายโมงของบ้านเรานะครับทุกคนก็เป็นไปตามที่คุณ เอ อาร์ บอกจริงๆนะครับแล้วก็ ก็ดีใจด้วยครับสำหรับใครที่อยากจะเปิดตู้นี้รวมถึงผมเองนะทุกคนก็วันนี้เรามาสรุปให้ฟังแบบคร่าวๆแบบคร่าวๆแต่ก็ไม่คร่าวขนาดนั้นเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกตัวละครที่ ควรแบบควรหาสุ่มที่สุดอะนะครับอืม ควรแบบที่คิดว่าอยากจะได้ตัวนี้จริงๆนะครับวันนี้ก็หลักๆแล้วนะ จะมาบอกว่าตัวไหนเก่งสุดนะครับเป็นคำถามแบบอ๋อโอ้ตัวนี้ก็อยากได้ตัวนู้นก็อยากได้นะครับเพราะว่ามันเท่หมดเลยหรือว่าเราชอบหมดเลยนะครับแต่ว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันเนาะว่าตัวไหนเนี่ยทาง เจ พี เขาเนี่ยนิยมใช้มากที่สุดแล้วกันนะครับแล้วก็รวมถึง มันดูเก่งที่สุดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่าผมต้องบอกเลยนะสามตัวนี้เก่งหมดนะครับทุกคน ถ้าได้ตัวไหนมาเนี่ยเออถ้าเป็นรหัสหลักอะถ้าได้มาถือว่าดีแล้วไม่ต้องเสียใจผมพูดไว้ล่วงหน้าแล้วกันเนาะแต่ถ้า ไม่ได้เนี่ยอันนี้ต้องเสียใจด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปเปิดรีรหัสอะไรกันก็ได้นะแต่ว่าหลักๆแล้วนะครับมาฟังกันวันนี้ก็คือตัวไหนเก่งที่สุดและตัวไหนทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมจะมาแปลสกิลให้ฟังคร่าวๆนะครับมาตัวแรกกันก่อนเลยครับทุกคนว่ายังไงครับสำหรับ มิโดริยะเดกุมืดครับตัวนี้ ทุกคนว่ายังไงทุกคนว่าเก่งไหมนะครับสำหรับผมก็ตอนแรกก็คิดว่ามันจะเก่งเนาะแต่หลักๆมันก็เก่งครับทุกคนแต่ว่าพูดถึงสามตัวนี้นะครับ อ่ะตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าตัวพระเอกของเรานะครับจากความนิยมหรือการใช้งานหรือความเก่งของมันใน เจ พี เนี่ยให้อยู่ที่อันดับสามนะครับสำหรับท่านมืดมิโดริยะตัวนี้ในตู้กาชานี้นะครับตู้มีอยู่สามตัวด้วยกันนะครับมี เอ่อโชโตะนะครับโทโดโรกิโชโตะนะครับแล้วก็บาคุโกนะครับแล้วก็เป็นมิโดริยะนะครับอ่ะตัวนี้ก็อยู่อันดับสามนะครับผมจัดให้มาดู skill แรกกันก่อน ตัวนี้นะครับสร้างความเสียหาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับสร้างความเสียหายขึ้นอยู่กับความเร็วนะครับอืม skill ที่สองนะครับสร้างความเสียหาย สามร้อยห้าสิบ แก่ศัตรูหนึ่งตัวเพิ่มความเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่ม Ultra Gauge ด้วยนะครับ มาดู auto skill นะครับที่น่าสนใจกันบ้างนะครับก็จะเป็น auto skill นี้นะครับเติมเกจ Ultra สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้เมื่อเริ่มแต่ละ wave นะฮะเพิ่มอัตรา critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสาม turn ด้วยกันครับเพื่อนๆอ่ะ ulti นะครับของมิโดริยะมืดนะครับทุกคนสร้างความเสียหาย เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับทำความเสียหายเพิ่มเติมเลยครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากเป็นศัตรู villain นะครับอาจจะแรงขึ้นนะครับโอเคมาดูตัวถัดมาครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นอันดับสองครับอ่าให้ทายเลยแล้วกันนะว่าเป็นตัวอะไร ทุกคนว่ายังไงครับทุกคนว่าเป็นตัวอะไรครับผม น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ อ่ะไม่บาคุโกก็โชโตะใช่ไหม ตัวที่สองนะครับอ่ะตัวที่สองที่ไม่ใช่ที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นนี่ครับ ผมบอกเลยใครได้ตัวอะไรมาดีหมดแต่ถ้าใครจะรีรหัสเนี่ยก็สามารถเลือกได้เนาะว่าเราเป้าหมายเราอยากจะได้ตัวอะไรนะครับทุกคนอ่ะสำหรับว่าตัวนี้ควรไปเล่นกับทีมอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีถ้าใครอยากรู้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยครับเพื่อนๆมา มาดู skill ของบาคุโกครับตัวนี้ก็เป็นรองอันดับหนึ่งอย่างโทโดโรกิโชโตะนะครับเพื่อนๆอ่ะ skill แรกนะครับสร้างความเสียหาย สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูหนึ่งตัว skill จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn ด้วยกันครับ ก็ค่อนข้างดีอยู่นะฮะ skill ที่สองครับมาบ้างสร้างความเสียหาย สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูหนึ่งตัวครับโอกาสต่ำที่จะติดเผาไหม้นะครับ อ่าเป็นเวลาสาม turn นะครับเมื่อใช้ chain สำเร็จนะครับลดอัตรา critical ของศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn ครับโอ้โหก็ก็ดีนะก็ดีนะครับมาดู auto skill กันบ้างนะครับเมื่อ เอช พี มากกว่านะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เติมเกจ Ultra Plus นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่มการต่อสู้ครับเพื่อนๆส่วน skill ติดตัวสุดท้ายนะครับเมื่อ เอช พี น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเพิ่มพลังถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่มแต่ละ wave นะครับลดพลังศัตรูลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn โอ้โห buff debuff เยอะเนาะ อ่ะมาดู ulti กันบ้างครับ ulti ก็สร้างความเสียหาย เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแก่ศัตรูหนึ่งตัวสร้างความเสียหายเพิ่มเติม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากศัตรูนะครับมี debuff อัตรา critical ครับโอ้ โอเคสำหรับบาคุโกนะก็ถ้าใครอยากได้ขอให้ได้นะครับใครอยากได้มิโดริยะก็ขอให้ได้นะครับทุกคนและผมเนี่ยอยากได้ตัวนี้มากที่สุดครับ แน่นอนครับทุกคนตัวที่เขาพูดถึงกันมากแล้วก็ อยากจะได้กันมากนะครับทุกคนก็คือตัวนี้ครับโทโดโรกิโชโตะสีฟ้าครับบาคุโกสีแดงนะครับมิโดริยะสีม่วงแล้วก็โชโตะสีฟ้าครับเพื่อนๆอ่า สำหรับตัวนี้แล้วนะฮะผมต้องบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากได้มากๆเลยนะครับในเกมนะยังไงผมก็ต้องรีรหัสอยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยละกันนะเพื่อนๆมาดู skill แรกกันก่อนเลย skill แรกนะครับโอ้โหทำไมภาพโหลดช้าขนาดนี้เนี่ยอ่ะตัวนี้นะครับโทโดโรกิโชโตะร่างนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะ skill แรกนะครับสร้างความเสียหาย สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแก่ศัตรูทั้งหมดมีโอกาสต่ำนะครับที่จะติดเผาไหม้นะครับศัตรูจะติดเป็นเวลาสาม turn นะครับ skill ของฝ่ายเดียวกันทั้งหมดจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn โอ้สาม turn เลยนะทุกคน เมื่อกี้พูดว่าเสริม turn นะครับสาม turn นะสาม turn นะโอ้โห สร้างความเสียหายเพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn ก็คือฝ่ายเดียวกันทั้งหมดนะครับจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ มาดู skill ถัดมาครับเป็น skill เนี่ยน้ำแข็งน้ำแข็งนะครับทุกคนสร้างความเสียหาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูหนึ่งตัวมีโอกาสนะครับปานกลางนะครับปานกลางที่จะแช่แข็งได้นะครับเป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับ เมื่อใช้ใน chain สำเร็จนะครับพันธมิตรทั้งหมดนะครับจะได้รับความเสียหายลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสอง turn ครับ โอเครู้เรื่องนะครับ อ่ะ skill ติดตัวนะครับเมื่อเริ่มต้น wave แต่ละครั้งพันธมิตรทั้งหมดจะได้รับ buff ต้านทานการลุกไหม้สาม turn นะครับก็ burn นั่นแหละนะครับทุกคนเมื่อเริ่มต้น wave แต่ละครั้งเพิ่มพลัง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อู้ เอาเรื่อง <laughs> แต่ละ wave เพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับดีครับมาดู skill ถัดมาครับเพิ่มพลัง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหากมีโปฮีโร่พันธมิตรในทีมแน่นอนครับสำหรับโทโดโรกิโชโตะแล้วนะคร่าวๆเลยหาโปฮีโร่มาเล่นด้วยนะครับอ่ะ มาดู skill สุดท้ายครับเป็น ตัวเดียวในนี้นะครับที่ ulti น้อยนะครับเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าชาวบ้านเขาแต่ว่าเก่งกว่าชาวบ้านเขานะฮะ อ่ะเรามาดูกันนะครับสร้างความเสียหาย หกร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับมีโอกาสสูงนะครับสูงอ่ะก็โอกาสติดง่ายนะครับมีโอกาสสูงที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยแช่แข็งนะครับเป็นเวลาหนึ่ง turn ผมว่านะก็คือแบบโอกาสน้อยมากๆเลยที่จะไม่แช่แข็งอะไรเงี้ยนะครับโอกาสปานกลางนะครับในการยับยั้งนะครับศัตรูหนึ่ง turn ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับโทโดโรกิโชโตะสีฟ้าสำหรับพรุ่งนี้นะครับบ่ายโมงเจอกันนะครับรีรหัสแน่นอนครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าตัวไหนเก่งเพราะฉะนั้นลุยแล้วเปิดให้ได้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม